สวัสดีครับเราอยู่กันที่ dubai วันที่ 4 วันนี้ที่เราแต่งตัวแบบนี้กันนะครับทั้งหมดเลยนะครับ ก็เราเนี่ยกำลังจะไปเที่ยวชมมัสยิดที่ขึ้นชื่อในอาบูดาบีใช่ต้องบอกว่าเราไม่ได้อยู่ที่ dubai เพราะตอนนี้เรากำลังนั่งรถไปที่อาบูดาบีนะครับไปดูมัสยิดนั่นคุณไอซ์นะครับอุ้ย ใครจับ <laughs> พี่พักนะฮะก็ เขาบอกว่าเดี๋ยวผู้หญิงนะผู้หญิงก็จะแต่งเป็นแบบนี้ทางฝั่งพี่พลอยก็จะเป็นชุดโพกแบบนี้ บอกว่า culture หรือวัฒนธรรมที่จะมีการแต่งแบบนี้นะครับมันมีมาจากการที่แต่ก่อนเนี่ยเขาใช้ชีวิตกันกลางทะเลทรายดังนั้นเนี่ยชุดเนี่ยมันต้องระบายความร้อนได้ดีนะครับชุดส่วนใหญ่จะมาจากผ้าลินินนะครับมันจะทำไปให้เป็นผ้าที่แบบ ค่อนข้างเนื้อดีแล้วก็ไม่ร้อนมาก แล้วการที่ผ้าเนี่ยมันยาวไปจนถึงพื้นเนี่ย คือมันเป็นทรงกระบอกนะครับดังนั้นมันจะโฟลว์ลมได้ดีนะครับ แล้วผู้ชาย เขาจะใช้สีขาว ทั้งตัวเป็นความตัวแทนของความบริสุทธิ์นะครับส่วนผู้หญิงเนี่ยเขาจะใช้สีดำไม่ใช่ผู้หญิงไม่ใช่บริสุทธิ์นะครับ <laughs> แต่ว่าผู้หญิงเนี่ยใช้สีดำเพราะว่ามันจะเป็นการปกปิดนะครับเพราะว่าผ้าสีขาวเนี่ยมันจะซีทรูเข้าไปหมดใช่ไหมแล้วสมัยก่อนเนี่ยเขาเคยเขียนกฎหมายมา อยู่ในคำในนานแล้วนะครับว่าแบบผู้หญิงเนี่ยเป็นสิ่งที่ยั่วยุอารมณ์ผู้ชายจะทำให้เกิดบาปได้ง่ายดังนั้นเนี่ยผู้หญิงเขาจะใช้สีดำปกปิดให้มิดชิดนะครับหัวจรดเท้าดังนั้นที่เคร่งจริงเนี่ยนะครับกฎหมายจริงเนี่ยเขาจะ เปิดแค่ตาให้เห็นนะครับบางที่เนี่ยมือเขาปิดด้วยเพราะว่าเขาบอกว่าความสวยงามของผู้หญิงเนี่ยเขาจะสงวนเอาไว้สำหรับผู้ชายที่เป็นสามีเท่านั้นนะครับ นี่ดูมิม มิมเรียบร้อยหน่อยนี่นะครับก็จะเป็นชุดของผู้หญิงก็ชุด
3 คน
นี่ ชุดของผู้หญิงนะฮะตอนนี้ คือไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะ เราเห็นมัสยิดสวยๆอยู่ทางนู้นนะครับแต่ว่าทางเข้าเนี่ยเราจะต้องมาเข้าทางนี้ นี่นะฮะ
ตรงเข้าไปตรงแกรนด์มัสยิดเขาจะให้เลี้ยวซ้ายตรวจตั๋วน่าจะ3ด่าน จนถึงด่านด้านใน ถ่ายรูปด้านในมี 2 จุด คือจุดแรกจะเห็นแนวกว้างนะครับ ที่เห็น chandelier Grand Chandelier แล้วก็อีกมุมหนึ่งคือมุมข้างจะเห็นแนวนี้แนวตรงเป็นตัวทีนะฮะแต่เขาไม่ให้เราเข้าไปด้านในเลยนะครับ
เมื่อกี้อากาศเขามีความ friendly มากเลยนะฮะเพราะว่าพอเรางงๆกับผ้าโพกหัวเนี่ยเขาก็มาช่วยโพกเลยแต่ว่ามันหลุดแล้วอะ <laughs> นะครับ เรามากินข้าวเที่ยงกันที่นี่นะครับนี่ให้ดูวิวตรงนี้ นี่อาหาร มื้อเที่ยงนี้นะฮะก็ปูผ้าเสร็จแล้วก็เริ่มกันเลยเขามีจาน2จานเนี่ยนี่เขามี2จานซ้อนกันอยู่ตรงนี้ มีชีสแท่งด้วย มารู้ใจ นี่เขาเอาชีสแท่งมาเสิร์ฟ นะเหมือนรู้ใจว่าคนนี้ชอบชีสเขาไม่มีช้อนให้นะครับ มีแต่มีดกับส้อมเขาจะมีแต่ช้อนกลางที่ ตักอันเนี้ยเข้ามาให้กินอะไรที่กินได้ก่อนนะ โอ้น้ำมันแบบเขาจะมาเสิร์ฟแป้งนานแบบนี้นะฮะ หอมมีความเปรี้ยวๆ อันนี้กรอบนอกนุ่มในเสิร์ฟอุ่นๆร้อนๆ แป้งนาน เหนียวๆนุ่มอันนี้น่าจะกินแบบนี้ เสื้อมันจะจุ่มมาก เปรี้ยวๆมีกลิ่นผักแต่กินแล้วมีความสดชื่นกุ้งอะไรสักอย่าง กุ้งกรอบดีไอ้ตรงนี้มันจะคล้ายๆคล้ายๆเนยอ๋อเขามีน้ำจิ้มซีfood ให้ด้วย แล้วนี้ กรอบเหมือนกลิ่นฝรั่งเปรี้ยว เปรี้ยวหน่อยๆอันนี้อะไรไม่รู้คล้ายๆน้ำพริกเลยอะเดานะว่ากินแบบนี้กินไม่เป็นแต่ลองหลายๆอย่าง เป็นรสชาติเปรี้ยวๆลองด้วยเป็นคล้ายๆอันนี้เห็นเขาบอกว่าอันนี้มันคือชีสจิ้มอันนี้ก่อน เป็นชีสนุ่มๆอ่ะไม่ใช่ชีสทอดแบบที่ไทยอ่ะเค็มเป็นชีสแบบเค็มๆขอกินแบบแปลกๆนะ จิ้มซีfood หนักกว่าเดิมมันเป็นชีสที่แบบเนื้อสีขาวๆอ่ะแล้วก็แบบ เค็มเค็มมากเขามาเสิร์ฟอะไรอ่ะเหมือนเป็นไก่เสียบไม้ย่างบาร์บีคิวเสร็จแล้วถอดไม้ออกเนาะ แล้วข้างล่างจะเป็นแป้งนานแล้วข้างบนเหมือนแป้งพิซซ่า <laughs> รสชาติมัน เหมือนไก่ย่างบาร์บีคิวเนื้อไก่นุ่มดีนะอันนี้เป็นข้าว ตักข้าว มาในจานแล้วกินไงไม่มีช้อน ใช้แป้งนานเป็นช้อนแล้วกันนะ ใช้นี้เป็นช้อน เครื่องเทศมันแรงจริง อันนี้ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะเขาเสิร์ฟกับเลมอนมาด้วยอ่ะ งั้นผมขออนุญาตเอาเลมอนบีบนะอ้าวทำไมจานอื่นไม่มีเลมอน บีบไปแล้วอ่ะนึกว่ามันกินด้วยกัน อะไรไม่รู้อ่ะเปรี้ยวๆอ่ะหยีๆนี่เป็นข้าวนี่อะไรอันนี้เป็นกุ้งย่าง กับปลากุ้งตัวใหญ่นะครับแล้วก็อันนี้ กุ้งที่เขามาเสิร์ฟเมื่อกี้ กรอบดีข้างนอกเป็น นุ่มๆ เป็นกุ้งลายเสือที่เนื้อแน่นรสชาติเหรอรสชาติก็มันๆนะไม่ได้มีอะไรมากเหมือนเป็นเนยกระเทียมมากกว่าแต่ว่ามันปรุงอย่างอื่นแหละแต่รสชาติไม่ได้เด่นมาก ปลานุ่มกลิ่นเครื่องเทศชัดมากแต่รสชาติมันไม่ได้แรงนะ คือไอ้เครื่องเทศที่แบบกลิ่นเยอะๆเนี่ย มันมาแค่กลิ่นจริงๆนะเขาแบบเน้นกลิ่น ไปแล้ว เขาบอกว่า main course เนี่ยไม่มาไอ้พวกเนี้ยคือกินเล่นหมดเลยแกเขาบอกอันเนี้ยของกินเล่นหมดเลย main course คือจานล่างแล้วเขาเสิร์ฟเรื่อยๆด้วยอันนี้อะไรไม่รู้อะ เหมือนเป็นคล้ายๆมันบด แต่ไม่น่าใช่ คล้ายๆผักบดผสมมันแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะแต่ว่า รสชาติมันเปรี้ยวๆนำอันนี้ก็อะไรไม่รู้อีกแล้ว โรยทับทิมมาด้านบนด้วย รสชาติแปลกๆอธิบายยากมากมันเป็นเปรี้ยวที่น้อยกว่าเปรี้ยวของอันเมื่อกี้ อันนี้คือน้ำเลมอนมิ้นท์สีไม่ได้เพี้ยนสีเขียวจริงๆแล้วมี something ลอยอยู่เยอะแยะมากมาย แปลกอะหวาน ของเลมอนแต่มันมีกลิ่นสะระแหน่ขึ้นมานี่คือชุดสำหรับจะไป Ferrari World ของเรา นะครับเหลืองมันจะได้ตัดกระแดง
ใช่
นี่คือตั๋วเข้าและนี่คือ Fast Track ไม่ใช่ Apple Watch นะฮะ Fast Track กันหน้าตาแบบนี้ จะเป็นข้อมือนะแล้วก็คือสามารถเป็น ต่อคิวพิเศษได้เลยเราไม่ได้เอากล้องใหญ่ลงมานะครับแต่เราใช้นี้ตอนนี้เราอยู่กันที่ Ferrari World แล้วนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Ferrari World นะครับกับกล้อง iPhone นะครับ เดี๋ยวใช้อันนี้ทำคลิปเท่าที่ได้แล้วกันเนอะเพราะว่าหลายๆอย่างเขาไม่ให้เอาขึ้นมาเพราะว่าเขากลัวมันตกเวลาเราเล่นที่นี่นะครับเป็นที่แรกและที่เดียวในโลกที่เป็นสวนสนุกที่เป็นของ Ferrari เองนะครับเพราะว่าเป็นการจับมือกันระหว่าง Ferrari นะครับกับที่อาบูดาบีนะครับแล้วก็สร้างเป็นสวนสนุกขึ้นมาเป็นสวนสนุกในร่มนะครับดังนั้นเนี่ยอากาศจะใช้ได้เลยตัวของเรานะครับจะใช้ได้กับ1 2 3 อันที่ไม่มีเขียนว่า additional charge เนี่ยก็คือสามารถเล่นได้ที่เป็น signature ของที่นี่แล้วนี่คือแผนที่ของที่นี่นั่นเองอันนี้ครับจะเป็นข้อมือ Fast Track นะครับสำหรับเข้าเล่นได้เลยซึ่งอันนี้เป็นสิทธิพิเศษสำหรับ พวก Diamond นะฮะ ตังกันเหรอมื้อกลางวัน
โอ้โห
<laughs> inner มา นี่คือบรรยากาศการกินอาหารค่ำของเราวันนี้นะฮะ นี่โต๊ะของพวกเราเขาจะ reserve ไว้ให้ริมน้ำนะครับ บรรยากาศจะเป็นแบบนี้ ตอนนี้เป็นเวลาอาหารค่ำนะครับ เขาพาเรามากินร้านอาหารที่เป็นสไตล์บุฟเฟ่ที่อยู่ใกล้ๆกับ Royal Creek Golf Club ที่เรามาร้านแรกของคลิปแรกเลย
ตอนนี้เวลา
นะครับ
สองทุ่ม 10 นาทีค่ะของที่นี่
ใช่ บรรยากาศด้านนอก จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่รายอาหารนะครับเขาจะมีเยอะมากจะเป็นส่วนของสลัดเย็นๆต่างๆ ตรงนี้จะเป็นส่วนของขนมหวานข้าวผัดใส่ไข่ ปลาหมึก นี่เป็น pan fried chicken นี่เป็นปลาเหรอแซลมอนเหรอ มีผัก มีกลิ่นคล้ายๆเห็ดอะแต่น่าจะเป็นมันอ้อ rosemary potato spring roll with chili sauce เสิร์ฟกับซอสพริก ตอนนี้เป็นส่วนของขนมปังต่างๆ มีขนมปังที่คล้ายๆพิซซ่าด้วย แล้วก็มีเนย นี่ของหวานเยอะมาก นะครับ และนี่คนกำลังถ่ายรูป <laughs> พี่โอ ของหวานเยอะ มากๆนะครับ บรรยากาศดีมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็น นี่นะ ได้กินข้าววิวเนี้ย นี่คือสุด แล้วก็มื้อนี้จะเป็นบุฟเฟ่ต์ก็มันก็จะมืดๆหน่อย เรานั่งใกล้ไฟนะครับ อันนี้เราเอาช้อนมาจากซุ้มขนมหวานที่นี่เขากินข้าวด้วยมีดกับส้อมนะ <laughs> แล้วก็เหมือนเวลาสมัยประถมเราลืมเอาช้อนไปนะครับ ยืมส้อมเพื่อนกิน อันนี้เป็นข้าวผัดกับไข่ เขาจะใช้ข้าวเป็นข้าวเม็ดยาวๆนะครับ แบบข้าวบาสมาตินะครับ หอมดีนะ แต่ว่าก็คือเหมือนกับกินข้าวผัดไข่บ้านเราธรรมดาเลย อันนี้คือกลิ่นเครื่องเทศไม่แรง แต่มีกลิ่นเครื่องเทศ อันนี้ปลาหมึกนะครับ ปลาหมึกทำอะไรไม่รู้ หวานๆ ไม่กรอบมาก เหนียวนิดหน่อย ตักแจ่วมาแล้วมันไหลมาแล้ว เนยมันฝรั่ง มันฝรั่งมีเผ็ดปลายลิ้นนิดนึง รสชาติมันฝรั่งเลย นอกๆหนึบๆนิดนึง อันนี้ปอเปี๊ยะ โอ้ เสียงกรอบอยู่ หอมดี รสเค็มด้านนอกกรอบ ไม่อมน้ำมัน แล้วก็มี เค็มๆมา แล้วก็ตัดด้วยรสชาติของซอส แต่ด้านในมันจะไม่ได้เป็นวุ้นเส้นหรืออะไรมากเท่าไหร่นะ มองไม่ค่อยเห็นเลยอะ แต่ว่ามันจะเป็นคล้ายๆแบบครีมๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไก่ รสชาติจืดๆ มีกลิ่นพริกไทยดำ เหมือนไก่ย่างพริกไทยดำ จิ้มแจ่วหน่อย เพราะว่ารสชาติมันไม่ได้เยอะมาก อาหารที่เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเน้นกลิ่น ส่วนรสสัมผัสเนี่ยจะเป็นอะไรที่จืดก็คือจืด นอกจากนั้นอะไรที่มีรสชาติก็จะเป็นเค็มเป็นหลัก อันนี้แซลมอน ก็เป็นแซลมอนย่างทั่วไป เนื้อตรงกลางไม่ได้นุ่มมาก แต่ว่านุ่มอยู่ ก็มีกลิ่น หอมกริล วันนี้นะครับเขาเหมาร้านอาหารเลยนะครับ ที่เรามากิน
นี่ครับ
<laughs>